สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 18 นาทีนะคะ ซึ่งน้องชายมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะขโมยแม่ไปเซเว่น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเซเว่นนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็มาเซเว่นกับน้องแล้วนะคะ แต่ว่าน้องก็ถือของให้นะคะ แต่ว่าเราก็ได้ข้าวมานะคะทุกคน ก็จะบอกว่าดึกแล้วนะคะก็แอบแม่มาแต่ไม่รู้ว่าแม่จะจับได้ไหมนะคะ ทุกคนก็คือว่าแอบมากับน้องนะคะเพราะว่าน้องไปทำธุระมานะคะ แล้วมาดึกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านนะคะ ก็จะบอกว่าถึงบ้านแล้วนะคะ เรียบร้อย เราได้อะไรมา นั่นแทนแมมแมมเขาเรียกว่า โบลาน่าพริกนะครับ ได้มากินนะครับ สปาเกตตี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา MacBook ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เราจะใช้โต๊ะนะคะวาง เพราะว่าที่นอนเรามันแคบนะคะ เราอาศัย แล้วเราก็ได้ขนมนะคะ ขนมไม่พอนะคะ <laughs> เราได้เหี่ยวมานะ <laughs> ได้เหี่ยวมาด้วยนะคะทุกคน ก็หิวกลางดึก ไม่ใช่ใครที่ไหน นุ่นเองนะครับ นุ่นเองนะครับ อันดับแรกที่ไม่ได้เลยนะคะ ของกินวางบนโต๊ะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ <coughs> กินเลย กินเลยครับ กินเลยอ๋อทำผมให้เรียบร้อยเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะกินนะคะ ไม่น่าตัดผมเลยนะ ว้าว น่ากินมากเลย ความจริงอะปิดไฟนอนแล้ว เอาตรงๆเลยปิดไฟนอนแล้ว แต่ว่าน้องบอกว่าไปก็ได้เด้ แม่ไม่รู้ดอก ก็เลยสตาร์ทรถแล้วก็ไปเลยค่ะ เพราะว่าที่แรกแม่ต้องคิดว่าน้องไปคนเดียวแน่นอน แต่ที่ไหนได้มีเราไปด้วย <laughs> พี่กับน้องคู่นี้นะคะ ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาด วับ ราสุดยังควันยังออกมองเห็นควันไหมอ่ะ มันไม่ค่อยเห็นควันอ่ะ อุ้ยทำไงดีเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะอ่ะทำไมในกล่องไม่เห็นควันทำไมในนี่เห็น หรือว่ามันเบาเกินไป ว้าว ชอบมากๆ เลยนะคะ แต่ก่อนอะนางจะซื้อเส้นมาทำเอง แต่เดี๋ยวเนี่ยก็คือลืมหมดแล้วนะคะ วิธีทำทำยังไง รู้แต่ว่าใส่ซอสนะคะ ซอสที่มีมาที่เขาปรุงแล้ว แล้วก็มาหั่นหอม กระเทียม แครอทนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นตามใจชอบ ไก่บด แม่นก็หมูบดนะคะ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็บดนั่นนะคะ เดี๋ยวปีใหม่นี้มีป้าอยากกินบาร์บีคิวนะคะ ที่แรกอะป้าน่ะบอกนางว่า อุ๊ย หนูอยากกินสปาเกตตี้เลย สปาเกตตี้ที่ปิ้ง นางก็งง สปาเกตตี้ที่ปิ้ง มีด้วยนี่ ที่ไหนได้เป็นบาร์บีคิวปิ้งนะคะ เดี๋ยวปีนี้จะได้ทำบาร์บีคิวปิ้งให้ป้ากินนะคะ เอ้ย หอม หอม หิว หิวละสิ หิวด้วยไหม มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินกลางดึกอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ช่องใครนะคะ ช่องนุ่นลูกสาวชาวนานั่นเองนะคะ อร่อย ถ้าเกิดเป็นแฮมเขาเรียก ถ้าเกิดเป็นแฮมมันจะเป็นแบบไหนอะ แบบนี้ไหมอะ พอดีหนูบ้านนอก ไม่ค่อยเข้าในเมืองเท่าไหร่ ดูจากการแกะถุงก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นแบบไหน ว้าว แฮมนะคะ อ๋อ เรียกผิดอีกละ ไม่รู้เรียกผิดหรือเรียกถูกไง อ่ะ เรียกนี่ละกัน โอ้โห อร่อย เผ็ดด้วย อร่อยด้วย ของโปรด อร่อยอะทุกคน นั่นน่าจะมีไมค์เนาะ มีไมค์ติดไว้ตรงเนี้ย แบบได้ยินเสียงอวบ โอ้ย ทุกคน แต่เมื่อกี้เสียงมันหมูเลย กินคำน้อยๆสุภาพสุภาพเดี๋ยวมีคนด่าเราอีกแหละ ขอโทษค่ะ หนูแค่อยากให้รู้ว่ามันอร่อยมากๆเลย พอดีนางเป็นเด็กบ้านนอกนางไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไร ไอหยอกเล่นหยอกเล่น กินคำน้อยๆสุภาพสุภาพนะคะ แต่ปกตินางไม่กินกระพุ้งแก้มมันก็ใหญ่อยู่แล้วอะ พอกินเข้าไปก็เพิ่ม ไปเลย2 เท่า อื้อหือ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาโดนแม่ด่าแน่นอน ที่สุดของที่สุด แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวมีคนว่าเรามูมาม บอกเร็วบอกเร็ว แม่อะไรคุกก็คุกดีเลยอะ ต้องมีอะไรสักอย่าง แถมยังตัดไม่ขาดอีก อื้อหือยิ่งกว่าใจก็ อันนี้เรานี่แหละตัดไม่ขาด บื้อพะนะ นี่คือคำน้อยๆแล้วนะคะทุกคน นี่คือไม่มีกับข้าวในปากแล้วนะคะ มันก็ยังเหมือนมีอะไรอยู่คือเก่า ดังนั้นก็อย่าว่านางเด้อที่ว่านางกินคำใหญ่ๆ แต่บางทีมันก็ ตรงนี้มันใหญ่อยู่แล้วนะคะ รู้สึกแน่นนะคะ เหมือนมันไม่ลงท้อง มันจะอยู่แค่ตรงช่วงหน้าอกอะ นั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นเพราะนางไม่ค่อยกินนะคะ ก็ตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ากินเยอะกว่านี้ก็คงจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าตรงนี้มันแน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะโดน เดี๋ยวนางจะลองกินน้ำนะคะ <coughs> ไม่ใช่ลอง กินเลยแหละ เห็นไหม ตรงนี้ยังใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะบอกว่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า อย่าบอกแม่นะ ห้ามบอกแม่นะว่านางไปขโมยซื้อของกินตอนกลางคืน เดี๋ยวแม่จีด่า อุ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ ห้ามบอกแม่เด็ดขาด เข้าใจไหม FC พี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ห้ามบอกนะคะ คนติดตามใน YouTube แสนกว่าคน กับ 120,000 นะคะ ส่วนในเพจก็ 180,000 ห้ามบอกแม่เด็ดขาดนะคะ ว่านางไปขโมยของ ซื้อของกินมากินตอนคืน อย่านะ อย่านะคะ ขอร้องแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ